สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับโน Starcar นะฮะรถมือ2ปทุมธานีราคาดีฟรีดาวน์นะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพามาทัวร์นะครับดูรถ 7 ที่นั่งของที่ร้านนะครับว่ามีรุ่นอะไรกันบ้างนะครับแล้วบอกเลยว่าคลิปนี้นะครับมีส่วนลดเนี่ยสูงสุดถึง 160,000 บาทเลยเดี๋ยวคันไหนรถเนี่ยรอดูกันได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับมาเริ่มเอาตัวแรกนะครับเดี๋ยวเราค่อยๆไล่กันมานะครับบอกเลยว่ามีทั้งเกียร์ออโต้แล้วก็เกียร์ธรรมดาผ่อนเริ่มต้นเนี่ยอยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองครับทุกคนมาเริ่มกันที่คันแรกกันก่อนเลยนะครับตัวนี้นะครับจะเป็น Toyota Avanza นะครับเป็นตัว 1.5e นะครับตัวนี้ก็เป็น 7 ที่นั่งที่เรียกว่าราคาเบาๆ และได้แบรนด์หลัก Toyota ด้วยนะครับทุกคนคันนี้นะครับหน้าร้านขายอยู่ 279,000 บาทเท่านั้นเองนะครับนี่เป็นรถปี 2014 คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับด้านหลังก็ถือว่านั่งได้ค่อนข้างกว้างเลยสำหรับ Avanza นะครับใครที่แบบตามหาอยู่และเป็นเกียร์ธรรมดานะครับตัวนี้เลยนะครับเพราะว่าราคาอยู่ 279,000 เท่านั้นเองครับทุกคนผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 ปลายๆ 6,000 ต้นๆนะครับคันนี้คือแบบว่าโอ้โหเป็น 7 ที่นั่งที่เรียกว่าราคาเบาที่สุดของที่ร้านเลยนะครับแล้วก็ถัดมานี่ด้านข้างนะครับจะเป็น Toyota เหมือนกันนะฮะเป็น Toyota Innova นั่นเองนะครับสำหรับใครที่สายแบบว่าอยากได้รถติดแก๊สนะครับคันนี้เราติดมาให้เรียบร้อยนะครับเป็นถังโดนัทนะฮะคันนี้เป็นรถปี 2011 ติดแก๊สมาให้เรียบร้อยนะครับแต่ว่าใครที่กลัวเรื่องการติดแก๊สนะครับรถของที่ร้านเนี่ยก็คือมีการรับประกันให้ทุกคันเลยนะครับ1ปีหรือ 10,000 โลนะฮะก็คือข้อนี้เราหายห่วงได้เลยนะครับแล้วก็มีรับประกันว่าไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำให้ทุกคันเลยถ้าซื้อไปเนี่ยแล้วตรวจเจอยินดีซื้อคืนกัน 100% เลยนะครับนี่ใครอยากได้ติดแก๊สสวยๆ7ที่นั่งก็ตัวนี้ได้เลยนะครับราคาอยู่ 319,000 นะครับทุกคนตัวนี้ก็อยู่ผ่อนประมาณ 6-7 พันนะฮะตัวนี้ลงล้อแม็กมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะฮะใครตามหาอยู่ก็จัดคันนี้ได้เลยเป็นเบาะหนังนะครับตัวนี้ตัวท็อปแล้วก็ถัดมาอีกคันนี่ด้านข้างนะครับเป็นแบรนด์รองนะฮะ Suzuki Ertiga นะครับทุกคนนี่นะครับก็เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะฮะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง 1,400 ซีซีใครอยากได้ 7 ที่นั่งที่มันแบบว่าเครื่องเล็กๆหน่อยเนี่ยตัวนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะครับจะได้ไม่กินน้ำมันมากนะฮะเครื่อง 1,400 นะครับทุกคนเป็นตัว 1.4 GL นะครับเป็นตัวรองท็อปนั่นเองนะครับคันนี้ก็ราคาอยู่ 329,000 เท่านั้นเองก็คือราคาเท่าตัว Innova เลยนะครับ2คันนี้ราคาเท่ากันเกียร์ออโต้เหมือนกันแต่ว่าคันนี้มีติดแก๊สนะฮะคันนี้ไม่ติดแก๊สรถมาเดิมๆ7ที่นั่งทั้งคู่นะครับก็คันนี้ 329,000 ก็ผ่อนอยู่ 6-7 พันเท่านั้นเองนะครับสำหรับเจ้า2คันนี้ใครสนใจคันไหนก็แคปไว้ได้นะครับแล้วก็พามาดูกันอีกคันหนึ่งที่บอกว่าลดราคาเยอะที่สุดนะครับก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับนี่เป็น Toyota Fortuner นะครับทุกคนนี่เป็นตัว 3.0 นะฮะเป็นตัวท็อปเลยนะครับเจ้าคันนี้แล้วก็เป็นสีดำแดงครับทุกคนมีการแต่งมาให้เรียบร้อยนะครับดูนี่ฝาคาร์บอนนะฮะโอ้โหฝา ดำแดงใครแบบว่าตามหาสีอย่างนี้อยู่เนี่ยครับลายมันจะเป็นเหมือน Kevlar นะครับทุกคนนี่ฝา Monza นะฮะบอกเลยว่าโคตรสวยโคตรเท่นะครับและคันนี้นี่หน้าร้านเราขายอยู่ 659,000 แต่ใครดูคลิปนี้มาลดไปเลย 160,000 ครับทุกคนลดจริงๆลด160,000อ่ะให้ดูหน้าร้านนี่เราขายราคานี้จริงๆนะครับใครที่กำลังตามหา Fortuner แล้วแบบชุดแต่งมาครบๆเนี่ยพวกแบบฝาอะไรพวกนี้คาร์บอนเนี่ยครับประตูอะไรเงี้ยคือสวยมาเลยตัวนี้ลงแม็กมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยแล้วก็เป็นยางใหม่ยังไม่ผ่านการใช้งานลดไปเลย160,000ครับทุกคนเหลือ 499,000 อ่ะ Fortuner 499,000 ครับทุกคนไม่ถึง 500,000 นะฮะคันนี้เป็นรถปี 2012 นะครับใครที่ตามหา Fortuner อยู่ตัวนี้มีมาแล้วเหมือนกันนะครับใครสนใจรีบแคปไว้เลยนะครับลดไปเลย160,000แล้วก็พามาดูคันสุดท้ายอันนี้ก็เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ที่เพิ่งมีคลิปถ่ายไปนะครับก็นี่เลยนะครับเป็น Mitsubishi Pajero Sport นะครับคันนี้ก็ปี 2015 นะครับทุกคนเป็นตัว 2.4 GT นะครับก็คือได้เป็นตัวท็อปเลยนะครับคันนี้ก็อยู่ 659,000 เท่านั้นเองแล้วก็สำหรับลูกค้าท่านไหนที่ดูคลิปนี้มานะครับทุกคันที่เราพาดูวันนี้ก็คือเราแถมฟรีให้หมดเลยทุกค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็แถมฟรีประกันภัยให้ด้วยใครที่สนใจอยากออกรถนะฮะแบบฟรีดาวฟรีทุกอย่างเลยเนี่ยก็สามารถแคปคลิปนี้แล้วก็ทักโน้ตมาได้เลยนะครับที่ LINE แอดหรือว่าโทรเบอร์โน้ตก็ได้นะครับที่เบอร์ 0909976129 นะครับเดี๋ยวโน้ตรอรับสายเลยนะครับมีรถดีๆแบบนี้ให้เลือกกันเยอะแยะเลยนะครับสนใจคันไหนก็แคปมาสอบถามกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปประมาณนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ